It's a sad, sad situation, and it's getting more and more absurd. It's sad, so sad. Why can't we talk it over? Oh, it seems to me sorry seems to be the hardest word.
But we have this drama in our lives, just staring at the screen every day and night. I miss the rush of living in real life. Go get your DeLorean. Oh, I miss the summers with you another. Swipe left to right.
ลำโพงบลูทูธรุ่น Custom Gold นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธ Custom แบบ handmade ทั้งตัวนะครับ ตัวนี้เราทำมาเฉพาะร้านเรานะครับ ลูกค้าร้านเราโดยเฉพาะนะครับ เสียงเป็นเอกลักษณ์ รูปทรงเป็นเอกลักษณ์นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคของมันดีกว่าว่าเป็นยังไง กำลังขับรวมนะครับ หกสิบ วัตต์ครับ มีดอกลำโพง สี่ ดอก มีดอก tweeter สอง ดอกนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ตัวนี้คุมย่านเสียงแหลมนะครับ เช่นพวกเสียงร้อง เสียงกีตาร์นะครับ เวลาโซโล่นะครับอ่าแล้วก็เสียงอะไรที่เป็นโทนแหลมทั้งหมดฉิ่งฉาบอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลำโพง mid bass ข้างล่างอีก สอง ตัวนะครับ คู่กันดอก สาม นิ้วนะครับ จะคุมเสียงเบสแล้วก็เสียงกลางนะครับ มี panel ควบคุมอยู่ด้านบน ระบบลำโพงเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ ระบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ แต่มาดู panel ด้านบนนะครับ panel ด้านบนตัวแอมป์ของมัน ปรับแยกเสียงอิสระนะครับ ก็คือปรับ อี คิว นะครับ ที่รู้กันทั่วไปนะครับ ก็คือปรับเสียงแหลมเสียงเบส แล้วก็ปรับเสียงดัง ตัวนี้สามารถเช็คแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ว่าแบตมากหรือแบตน้อยครับ กดเข้าไปเรารู้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นช่อง เอ ยู เอ็กซ์ เสียบต่อกับตรงเข้ากับโทรศัพท์โดยผ่านสายนะครับ หรือว่าทีวีนะครับ หรือว่าจะคอมพิวเตอร์ก็ได้ ดูด้านหน้านะครับ ตรงนี้ผ้าใบด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นลายทองสลับเงินนะครับ เพิ่มความหรูหรา มีล้อมรอบไปด้วยขอบทองนะครับ ตรงนี้เพิ่มความหรูหรา ตัวหนังเป็นหนัง พี ยู นะครับ หนัง พี ยู ตัวนี้ทนทานแน่นอนครับ ไม่ลอกไม่ร่อนครับ ทนทานแข็งแรง แล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งแบบหนามากๆ เพราะว่าไม้มีส่วนกับเสียงแน่นอนนะครับ ยิ่งไม้เนื้อดีเนื้อหนานะครับ ก็สามารถ control เสียงได้ดีนะครับ ระบายเสียงได้ดี ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีเบส ตรงนี้ครับ รูเบส reflection นะครับ จะระบายลมที่อยู่ภายในลำโพงนะครับ แรงอัดอากาศของมันให้ออกมา ตรงนี้ช่วยอะไรครับ ช่วยให้เสียงมันนุ่มมากขึ้นนะครับ เสียงเบสนุ่มมากขึ้น และเสียงที่ออกมามันจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ตรงนี้นะครับ เป็นช่องชาร์จปกติไม่มีอะไร ลำโพง Custom Gold ตัวนี้นะครับ ผมใช้ช่างมืออาชีพ เพื่อจูนเสียง จูนเสียงแอมป์กับลำโพงนะครับ ให้มันออกมาแบบสุดยอดที่สุด รีดกำลังขับให้มากที่สุด คุณภาพเสียงดีที่สุดนะครับ พร้อมกับ การประกอบที่มันเนียบที่สุดนะครับ กว่าเราจะออกมาเป็น Custom Gold ตัวนี้ได้ คือเรา test กันมา ห้าหก เดือนนะครับ กว่าจะทำขายออกมาได้นะครับ ตัวนี้เราตรวจสอบทุกอย่างนะครับ เรื่องความเนียบ การเข้าประกบกาวเสียงพวกนี้นะครับ ว่ามันลงตัวไหม โอเคครับ ถ้าสนใจครับ สามารถสั่งซื้อได้ เออเรามีจำนวนจำกัดนะครับ เราทำเป็น by order ครับ ไม่ได้มีสต็อกนะครับ เพราะว่าผมอยากให้งานมันดูแบบสมชื่อว่า custom จริงๆครับ คือได้ไปแล้ว ประทับใจที่สุดนะครับ กับลูกค้าเรา ขอบคุณมากครับ